เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีมติเก็บค่าเรือโดยสารราคาเดิมเส้นทางดอนรักสมุยพังงาไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับเรือโดยสารประจำทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการเรือโดยสารประจำทางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดจนผู้เกี่ยวข้องเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเพื่อร่วมหารือและรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการเรียกเก็บค่าโดยสารเรือประจำทางดอนซักสมุยพังงาทางด้านการบริการการเรียกเก็บค่าโดยสารที่เป็นธรรมและมาตรการความปลอดภัยให้เกิดความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวภายหลังมีประกาศจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปลี่ยนแปลงอัตราค่าโดยสารเรือประจำทางระหว่างท่าเทียบเรือดอนซักไปยังเกาะสมุยและเกาะพะงันและจากเกาะสมุยไปยังเกาะพะงันของบริษัทซีทรานเฟอรี่จำกัดและบริษัทท่าเรือราชาเฟอรี่จำกัดมหาชนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ราคาน้ำมันในปัจจุบันโดยกำหนดเรียกเก็บแบบขั้นบันไดโดยใช้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวกำหนดอัตราค่าโดยสารมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจากการปรับเปลี่ยนอัตราค่าโดยสารเรือดังกล่าวทำให้ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารนักท่องเที่ยวและผู้เกี่ยวข้องที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่เพิ่มสูงขึ้นจากเดิมโดยส่งผลให้สินค้าและบริการอื่นๆมีการปรับราคาขึ้นทำให้ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นตามมาด้วยประกอบกับได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงขอให้มีการทบทวนประกาศการเปลี่ยนแปลงอัตราค่าโดยสารเรือประจำทางระหว่างท่าเทียบเรือดอนซักเกาะสมุยเกาะพะงันทั้งนี้จากการประชุมหารือและรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะของหลายฝ่ายในครั้งนี้ที่ประชุมมีมติขอให้เรียกเก็บค่าโดยสารในอัตราเดิมไปก่อนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหลังจากนั้นจะได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาแนวทางอีกครั้งหนึ่งวินินาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน